สวัสดีค่ะพบกับช่องกินเที่ยว by แม่ปูนะคะ ตอนนี้แม่ปูยังอยู่คลิปนี้แม่ปูยังอยู่ที่บ้านที่ใต้ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ที่สิชล เดี๋ยววันนี้แม่ปูจะทำเมนูของคนใต้นะ คนใต้ต้องต้องต้องรู้จักก็คือ เอ่อแกงพร้าวเหมงนะคะ ก็คือแกงกะลามะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่า แกงกะลามะพร้าวทำยังไง เอาอะไรมาเป็นส่วนประกอบบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวแม่ปูจะไปเก็บมะพร้าวนะคะ และมาแกงกันค่ะ ไปเลย นี่เลยเอาต้น เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้แล้วกัน นี่ได้แล้วนะคะ เราจะเอา กะลามะพร้าวนะคะ ในมะพร้าวลูกนี้นะคะ ก็คือเอ่อจริงๆก็คือพร้าวเหมงก็คือกะลามะพร้าวที่ยังไม่แก่นะคะ เป็นเนื้ออ่อนๆเดี๋ยวแม่ปูไปปอกให้ดูไปเฉาะให้ดูนะคะ ว่าเราเอาส่วนไหนของมะพร้าวในการเอามาแกงนะคะ ไปดูเลยค่ะไปตามไป นี่ป้าโอเค แม่ปูมีผู้ช่วยด้วยนะสวัสดีค่ะก่อน หลานสาวคนสวยสวัสดีค่ะป่าไปดู ไปเป็นตัวช่วยป้าปูในครัวนะป่า let's go ไปกันค่ะ วันนี้จะเอาคุณยายของน้องซันซันนะคะ แม่ของแม่ปูนะคะ มาช่วยทำ ทำแกงนะคะ แกงกะลามะพร้าวนะคะ แกงแกงขาวเม้งนะคะ
อืม
อ่า เดี๋ยว แม่ปูจะปอกมะพร้าวก่อน ตอนนี้เราได้มะพร้าวที่เป็นจะไปทำเอ่อผลาเม้งแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะมีคุณยายเป็นผู้ช่วยเขาเนี่ย
อืม
นี่
ไม่ต้องโป๊ก็ขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษ นานปอกเป็นอันนี้นะ
นี่นะคะ ลูกชาวสวนต้องปอกให้เป็นนะคะ ลูกชาวสวนมะพร้าว
บอกกับ
ตอนแม่ปูเป็นเด็กแม่ปูเคยปอกมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ รับจ้าง รับจ้างปอกมะพร้าว ลูกละลูกละบาทหรือลูกละห้าสิบตังค์เลยร้อยเท่าไหร่
อืมร้อย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยสิบบาท
โอ้ใช่ ตอนตอนแม่ปูเป็นเด็กนะ เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แม่ปูก็จะไปรับจ้างเขาปอกมะพร้าวแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วลูกหนึ่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งลูกโอเค
อืมไปเดี๋ยวไปเถิด
มะพร้าวลูกนี้เราจะไปคั้นเอากะทินะคะ ส่วนมะพร้าวลูกนี้ ก็คือเราจะไปเอากะลาไปแกงก็คือพร้าวเหมงนั่นแม่นะพร้าวเหมง
อืมอืมแบบนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะคะว่าพร้าวเหมงเนี่ยมะพร้าวเหมงเนี่ยเป็นยังไงนะคะไปตามไปดูค่ะ เดี๋ยวแม่ปูจะเฉาะมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปขูดมะพร้าวเอากะทินะคะ ปกติมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสาม สามเส้นสามตาเนาะหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะมีหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น
น้ำตาจ้ะ
เวลาเราต่อยมะพร้าวเนี่ยเฉาะมะพร้าวเนี่ยเราต้องเอาเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ
อ่าอ่าใช่
อ่า หนึ่งสองสามอืม
แรงนิดนะแรงนิด อ่านั่นน่ะแต่ แต่
อืมนี่โอเค ได้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม จริงๆ ถ้าถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ มันจะโตมาอีกเขาเรียกเขาเรียกผวมพราว ผวมพราว ก็คือ หน่อนะไหมนะ มันก็คือหน่อของมะพร้าว
อืม
ถ้าเราไปปลูกอันนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะโตมาเป็นต้น ผวมพราวนะคะ อันเล็กแต่ถ้าอันอันใหญ่ๆกะ อ่า กินได้นะคะ เนี่ยอร่อย อย่างเงี้ยลูกเล็กๆผวมพราว อืม อร่อย ค่ะ เดี๋ยวแม่ปูไป ขูดมะพร้าวก่อนนะคะ ตามมา
อยู่ไหน ต้องไปห้าแล้ว อืม
อันนี้เฉาะ
กินน้ำก่อน
<laughs> หนามว่านไหม ว่านอ่ะ
อืม
<laughs> ว่านว่านว่านไป
เตะถุงมาตาน้ำ
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
เออตั้งเชียงตั้งผีเชียงเชียงแม่
โอเค แล้วเชียร์มันนี่เหรอ
ทำเปล่าแม่ก้อนเลยทำเปล่าแม่ก้อนต้องไปตัวกูดเปล่า
อ๋อค่ะค่ะโอเค
เออเอาเชียงเชียงเชียงทำว่าก้อนเดี๋ยวแม่เชียงไง
อืมอืมเออแมวมือออกตะ
ฮะ
มือออกตะ
เออเอาเชียงเอากันนั้นนะอันเชียงออกเลยฮะ สองมือ
นี่โอเค
บอกกันเนี่ยก็เดี๋ยวเปล่าแม่
เนี่ยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเราจะเอาส่วนตรงนี้นะคะไปแกงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะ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 เลาะออกมานะคะ จะเลาะออกมาแล้วก็ มันก็คือจริงๆก็คือกะลามะพร้าวนะคะที่ยังที่ยังไม่แก่นะคะคนใต้ก็เรียกว่าพร้าวเม้งค่ะเอาไปแกงกับเอาเอาไปแกงนะคะอร่อยมากมันจะมันๆนะคะ เดี๋ยวจะอ่าเราเราเราลอกออกมาเสร็จใช่ไหมคะเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปต้ม เอาไปต้มก่อนแล้วถึงจะเอาไปแกงได้เดี๋ยวแม่ปูให้ดูนะว่าขั้นตอนต่อไปทำไงตอนนี้เราเราเฉาะมาแล้วเดี๋ยวเราออกแล้วก็เดี๋ยวแม่ปูไป
นั่นแหละกูตรงนั้นแหละกูก็
ขูดมะพร้าวก่อนอืมคุณยายอยากให้ขูดหน้าบ้านเนี่ยขูดมะพร้าว
อืม
อันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปูก็จะ สาสาธิตนะคะวิธีการเอาเนี่ยค่ะ เอากะลามะพร้าวที่จะแกงเนี่ยค่ะออกจากมะพร้าวที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะ หมุนหมุนหมุนนะคะ เนี่ยออกมาเนี่ยเพราะเป็นกะลาอ่อนๆก็ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ว้าย sorry นี่ไม่เป็นไรอ่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปต้มให้สุกอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเอาไปแกงนะคะ ก็ก็จะทำเหมือนกันนะคะ แบบนี้เอาออกมาเนาะ เสร็จแล้วเราได้กะลามะพร้าวที่จะแกงหรือว่า หรือว่า พร้าวเหมงมะพร้าวเหมงนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือพอเราจะแกงกะทิเราก็ต้องคั้นอ่าต้องขูดขูดมะพร้าวนะคะ เป็นกะทินะคะ ขูดกะทิ อันนี้แม่ปูก็เพราะเราจะทำแกงกะทินะคะ ก็เราก็จะใช้ถ้าคนใต้เขาเรียกเล็กคูดนะคะ ถ้าถ้าภาษากลางก็คือขูดกับกระต่ายเนาะเขาเรียกกระต่ายเนาะอืม แม่ปูแบบคลิปนี้มีกำลังใจแบบเยอะแยะเลยค่ะ มีลูกมีหลานมีคุณแม่คุณยายนะคะ ค่ะแล้วก็มาขูดมะพร้าวก่อนเนาะ ขูดมะพร้าวนี่ค่ะ ตอนเด็กๆแม่ปูก็ขูดอย่างนี้แหละค่ะ เด็กต่างจังหวัดอย่างเราเนาะทำได้ทุกอย่าง สมัยก่อนไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเครื่องขูดอัตโนมัติก็ใช้ อย่างเงี้ยค่ะ ใช้เล็กคูดนะคะขนตายเขาเรียกเล็กคูด ขนส่งค่าเขาเรียกอะไรคะ
เล็กพูดค่ะ
เล็กคูดเหมือนอืมเล็กเล็กคูดเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ ขูดไป ขูดแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ยจะหมดแล้วเห็นไหม
ขอลองทำ
แม่ปูขูดยังไม่ถึงห้านาทีเลย
ขอลองทำหน่อยได้ไหม
น้องซันลองเหรอคะลูกอ่ะลอง อ่ะลูกลูกต้องมานั่งบนนี้ นั่งบนนี้
เอาความก็เออหนังความเออนี่นะ
อ่าโอเค โอเค อ่าอย่างนี้โน่อ่ะยูต้องขูดขูดอย่างนี้ลูกขูดอย่างนี้อ่ะอ่ะอ่ะลอง ค่อยๆนะเบาๆนะอ่า
ส่งมือลงส่งมือ
สองมือต้องสองมือครับ ขูดจากข้างไปเรื่อยๆอย่ากดแรงมากเพราะว่าถ้ามันพลาดมามันจะโดนมือเราได้เนาะ ก็ได้ไหม ออกไหม
อ๋อครับ
ออกใช่ไหมครับ
เอาแต่น้อย
ออกแต่น้อยก็ได้ก็ออกอยู่โอเค เดี๋ยว นี่
บอกดีเว้ย
นี่แบบอย่างนี้อ่ะจับตามมือแม่อีกทีนึงน้องจับบนมือแม่อ่ะโอเค อย่างนี้ หมุนแล้วแล้วก็หมุนเราต้องหมุนกะลาเพราะว่ามันก็จะได้แบบออกให้เสมอกันนะครับลูก อ่ะลองดูอีกที
แล้วก็ลาเสร็จแล้วแม่เอาไปทำอะไร
กะลาเหรอกะลาเราเอาไปใช้ได้ทำเป็นใส่ตักแกงตักน้ำทำอะไรได้ทำเครื่องใช้ของใช้ได้หมดเลยค่ะลูกหรือถ้าเราถ้าเราไม่ใช้ทำอะไรกะลาพวกนี้นะคะเอาไปเอาไปเผาถ่านนะคะเป็นถ่านจากกะลามะพร้าวก็จะติดก็จะใช้ดีมากเนาะ โอเค
โอเคลองเสร็จแล้วค่ะแม่
ได้ไหม โอเคลองเสร็จแล้วใช่ไหมคะได้ค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่แม่ปูขูดเสร็จนะคะแม่ปูขอขอเวลาขูดมะพร้าวก่อนใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ชาวเกาะมากินแบบ
อร่อยไหม
อันนี้เลยอร่อย
อืมป้าได้แล้วค่ะ
ขอหน่อยไม่อีกลูกนึงไม่ใช่เหรอ
เอาแค่อันเดียวแค่นี้พอ
ไม่อีกอีกลูกนึงจะไปทำด้วย
ค่ะโอเคแม่แม่ปูขูดหมดแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเอ่อถ้าถ้าแม่ปูทำแกงหรือว่าขูดกับกระต่ายหรือว่าเราเวลาเราทำคั้นกะทินะคะเราจะเห็นว่าถ้าเราขูดลึกจนจนหมดอันเนี้ยค่ะดำดำ ดำดำของกะทินะคะก็จะเข้าไป
อย่าอย่าอุ้ม
เวลาเราคั้นกะทิกะทิก็จะสีไม่สวยเนาะแม่ปูก็จะไม่ไม่ได้ขูดแบบจนลึกมากไม่อยากให้แบบเอ่อเนื้อของกะลาอย่างเงี้ยค่ะไปปนกับกะทิไม่งั้นเวลาเราเราคั้นมาเนื้อเนื้อกะทิมันก็จะสีข้นๆเนาะเพราะฉะนั้นแม่ปูก็จะขูดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในครัวคุณยายค่ะไปตามไป หลังจากเมื่อกี้แม่ปูขูดมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ แกะกะลามะพร้าวเสร็จแล้วกะลามะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูส่วนผสมนะคะเครื่องปรุงทั้งหมดที่ใช้ในการแกง วันนี้ก็คือเมนูที่แม่ปูทำก็คือแกงไก่ ใส่กะลามะพร้าวหรือถ้าคนใต้เขาเรียกว่าแกงไก่ใส่พร้าวเม้งนะคะอ่าพร้าวเม้งก็คือกะลามะพร้าวอ่อนๆนะนะคะที่ต้นคลิปที่แม่ปูให้ดูไปส่วนประกอบหลักก็จะมีอันนี้ค่ะกะลามะพร้าวหรือว่าพร้าวเม้งนะคะอ่า อันนี้คือที่ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเมื่อกี้ตอนอยู่ในกะลาที่อยู่ในลูกมะพร้าวแม่ปูแกะออกมาแล้วก็มาหั่นหั่นชิ้นเป็นเป็นแบบนี้นะคะเป็นฝอยเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือยังสดยังไม่ต้มนะคะก่อนจะแกงเราต้องไปต้มก่อนนะคะต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้แม่ปูแบ่งให้ดูว่าระหว่างต้มกับไม่ต้มเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเห็นไหมสีมันจะแตกต่างกันเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้มแล้วอันนี้คือยังไม่ต้มเนาะ แล้วก็ต่อไปก็คือมีไก่นะแม่ปูแกงไก่เนาะแล้วก็ ต่อด้วยพริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะของใต้นะคะแล้วก็กะปินะคะใบมะกรูดนะคะโอเค นี่คือกะทิที่แม่ปูขูดมาเมื่อกี้นะคะกับกับกระต่ายนะคะกะทิเนี่ยแม่ปูจะแยกเป็นในนี้เป็นหางกะทินะคะอันนี้เป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทิ ตอน ขั้นตอนการแกงเนี่ยก็คือเราจะใส่หางกะทิก่อนนะคะหางกะทิและหัวกะทิใส่ทีหลังนะคะแกงโดยใช้หม้อเขียว บ้านเพื่อนๆเรียกหม้อหม้ออะไรคะสีนี้สีเขียวหรือสีน้ำเงิน <laughs> บ้านแม่ปูเรียกหม้อเขียวนะคะถ้าใต้คลิปนี้บ้านเพื่อนๆถ้าสมมติมีใช้หม้อลักษณะอย่างนี้นะเป็นเรียกเป็นสีอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะคะว่าเรียกหม้อเขียวหรือหม้อน้ำเงินบ้านแม่ปูเรียกหม้อเขียวค่ะเดี๋ยววันนี้คุณยายจะโชว์ฝีมือนะคะในการแกงนะคะเดี๋ยวแม่ปูจะให้คุณยายเป็นคนปรุงนะคะให้ให้แม่ปูเพราะว่าเวลากลับบ้านมารู้สึกถ้าแบบได้ทานอาหารที่คุณยายทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสุขเนาะงั้นต่อเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะต่อยังไงอ่ะคุณยาย วางอันนี้นะวางค่ะอันนี้หางกะทิใช่ไหมคะ
อ่า ก็
อ่าวางหางกะทิใช่ไหม
เอาเปิดแก๊ส
อ่าเปิดแก๊ส
แก๊ส
พี่เปิดได้
เดี๋ยวพอดี
เปิดเองโอเค อ่า ตั้งแก๊ส
อ่า
นะคะ
เครื่องมา
อ่า แล้วก็ใส่ แม่บอกแม่บอกกันนะว่าใส่อะไรอ่าเพื่อคนแลซึ่งเขาจะทำทำเป็นตามทำตามรายการ
อ่า เอาเอาเครื่อง
อ่าค่ะ
อ่า
อ่า
ตั้งนะตั้งตั้งน้ำน้ำที่ก้อนให้พอปรุงต้องก็ใช้เครื่องตั้งลงไป
ค่ะ อ่า พลุงก็คือพลุ่งก็คือเดือดนะคะ ตั้งน้ำที ให้พลุงหมายความว่าตั้งน้ำกะทิให้เดือดนะคะโอเคเนี่ยแล้วก็คุณยายก็บี้นะคะเนี่ยเอากะปิกับพริกแกงอ่ะแม่ลองส่งมาตรงนี้ให้เขาแลเออ
อ่า อ่ะเอามาผสมกันแล้วก็
อ่า
น้ำกะทิปรุงแล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อก็คือเอาพ
อ่า
ริกแกงกับกับ
กะปิ
กะปิผสมให้รวมกันแล้วก็ใส่ไปในหม้อกะทินะคะ
ร้อยน้ำ
พริกแกง แม่เยาอร่อยนะคะถ้าใครสนใจนะคะ
อ่า
อ่าขอซื้อคุณยายใต้คลิปนี้ได้นะคะ อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ
อ่า ออกจากมีดค่ายทำค่ายเอง
ค่ะใช่ใช่คุณยายบอกทำค่ายเองบอกตาใครซื้อโอเคค่ะอ่าได้ได้
เออ แกง
อ่ะโอเค เสร็จแล้วคุณยายก็ใส่ไปใช่ไหมอ่ะใส่เลย
ใส่เดี๋ยวให้น้ำกะทิ
ให้กันมากะทิเดือดโอเคเดี๋ยวรอน้ำกะทิเดือดแป๊บนึงนะคะ
อ่า อ่า
ให้หางกะทิที่ตั้งเดือดก่อนโอเค
อ่าน้ำที่เดือดแล้วก็ใส่เครื่องลงไป
ค่ะ
อ่าใส่เครื่องลงไป
นี้ ค่ะตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะ
อ่า
คุณยายใส่
ที่เดือดแล้วก็ใส่เครื่อง
อ่าพริกแกงลงไปใส่เครื่องแกงลงไป
ลงไป อ่า แล้วก็ตั้งให้มันเดือดอีกครั้ง
อืมให้เดือดอีกครั้งก็คือ
ให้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 เครื่องมันละลาย ปนกับน้ำกะทิแล้วก็ ก็ใส่ไก่ลงไป
อืมโอเคค่ะ
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอ
อ่า
รอให้พริกแกงนะคะเข้ากับกะทิเดือดอีกอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
นะคะแล้วก็ ขั้นขั้นตอนต่อไปก็คือคุณยายบอกว่าก็คือใส่พอกะทิเดือดใช่ไหมคะใส่พริกแกงลงไปกะทิเดือดก็ใส่ไก่ใช่ไหมแม่ใส่ไก่ใช่ไหมคะ
ใส่ไก่ลงไปอ่าใส่ไก่ลงไป
โอเคเดี๋ยวก็ใส่ไก่ลงไปนะคะเดี๋ยวรอน้ำกะทิให้เดือดอีกรอบนะคะ
เออน้ำกะทิกับเครื่องข้าวกันแล้วก็ใส่ไก่ลงไป
อ่าค่ะนี่กะทิเดือดแล้วพริกแกงเดือดแล้วก็ใส่ไก่ใช่ไหมใส่ไก่ใช่ไหมคะแม่อ่า
อ่า อ่า อ่าใส่ ไก่ลงไป อ่าใส่ไก่ลงไป
ค่ะ
อ่า
เทลงไปเลยได้ไหม
เออได้ได้
อ่าเทแม่เอาช้อน
โอ้ยโอ้ยน้ำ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 อ้าว
เอาเหรอเราไม่ได้โอเค
เดี๋ยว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  อ่า
ไฟไฟจะมืดมืดนิดนึงนะคะคลิปนี้ครัวคุณยายก็
อ่า
ไฟก็จะหมุงมิงหมุงมิง
อ่าแล้วก็ใส่ไก่แล้วก็พลิกสักรอบหนึ่งแล้วก็ตั้งให้มันปรุงไป
อ่า ก็คือ
อ่า
ให้มันคนคนให้เดือดนะคะตั้งให้เดือดใช่ไหมแม่
ใช่
อ่า
อ่า
ใส่ใส่กะทิตั้งไฟใส่พริกแกงกับกะปิ ตั้งให้เดือดพอเดือดพริกแกงกะทิเดือดใส่ไก่ลงไป แล้วก็ให้เดือดอีกรอบเนาะเพราะว่าการทำให้เดือดก็คือรอให้มันสุกนั่นแหละเนาะแม่เนาะเพราะว่ากะทิกะทิก็จะได้สุกเดี๋ยวเดี๋ยวพอรอเดือด
แล้วก็ใส่ อ่า
นะคะเดี๋ยวรอรอให้อ่าเนื้อไก่กะทิพริกแกงผสมกันให้เดือดอีกรอบนึงนะคะแล้วมาดูว่าต่อไปคุณยายจะใส่อะไรต่อนะคะ
เอา เอา
ต่อไปก็ใส่
เอาเอาใส่ใส่พะเม่งลงไป ใส่พะเม่งลงไป
ค่ะ อ่าพอตั้งเนื้อไก่สักประมาณ
อ่า
ห้าถึงเจ็ด นาทีเนาะ
อ่า
รอให้เนื้อไก่แบบสุกนะคะเพื่อนๆแล้วก็
เอาใส่ใส่
ใส่ไร่น้ำใบเท้า
ใส่ปลาเม่งลงไป
อ่าใส่พร้าวเม้งนะคะใส่พร้าวเม้งลงไป
เอออ่า รอสักแป๊บนึงให้พอเดือดใส่ ใส่หัวกะทิลงไป
ค่ะอ่า ค่ะนี่
แล้วก็ตามไปด้วยเครื่องปรุง
ค่ะอันนี้ก็คือ
ตามขนาด อืม
ใส่
อืม
มะพร้าวเหม็งลงไปแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็หลังจากรอให้เดือดแม่เฒ่าบอกว่านะคะคุณยายบอกว่า ก็ใส่หัวกะทินะคะใส่หัวกะทิ รอรอพอพอใส่มะพร้าวเหม็งลงไปปุ๊บเนี่ยรอให้เดือดอีกรอบแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่กะทิใช่ไหมแม่
อืมเนี่ยจะ
ค่ะแล้วก็ใส่กะทินะคะแล้วก็ใกล้จะได้กินแล้วค่ะหอมมากกลิ่นฟุ้งมากแม่ปูขอไปตักข้าวรอก่อนนะคะ
ก็ใส่น้ำ
ใส่หัวกะทิใช่ไหมแม่
หัวหัวกะทิลงไปครั้งสุดท้าย
อ่า ค่ะ
โอ้ยังไม่สุดท้ายก็เลยปี
อ่าค่ะ
ยังใบกรูดดู
ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็คือ ก็คือ ใส่หัวกะทิเนาะอ่า
อ่าอ่า อ่า
เอาหางกะทิตั้งไฟให้เดือดนะคะใส่พริกแกงกับกะปิลงไปตั้งให้เดือด
อ่า อ่า
ใส่ไก่ลงไปตั้งให้เดือดนะคะเดือดเสร็จสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีใส่พร้าวเหม็งลงไปนะคะ
อ่า
รอให้เดือดแล้วก็เมื่อกี้ขั้นตอนก็คือแม่เฒ่านะคะคุณยายก็ใส่ หัวกะทิลงไปนะคะแล้วรอให้เดือดนะคะแล้วก็พอเดือดเนาะเราขั้นตอนต่อไปก็คือปรุงรสแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อ่าปรุงรสใส่มะกรูด
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวแม่เฒ่าแม่เฒ่าจะใส่ใบมะกรูดนะคะเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะใส่น้ำตาลหน่อยน้ำปลาหน่อยก็ชิมรสนะคะใช่ไหม
อืมอืม อืม
อืมเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอให้เดือด แม่ปูตักข้าวมารอแล้วค่ะอยากกินมาก อยู่กรุงเทพไม่ได้กินเลยค่ะ กรุงเทพหาหากินไม่ได้ต้องกลับบ้านที่ใต้มาก็แบบขอให้แม่เท่าแกงแกงแกงไก่กับมะพร้าวเหมงเนี่ยแหละค่ะ
เอา อ่ะ
กับกะลามะพร้าวให้กินนะคะ
ใส่ใส่น้ำตาลนิดนึง
ค่ะใส่น้ำตาลนิดนึง
อืม เออ
ค่ะ
ตามไปสู่รสถ้าคนไม่ชอบไม่ใช่ก็ได้
อ่า
แต่แต่บันไม่เต้าต้องใช้สักนิดแหละ
อ่า
เดี๋ยวไม่ร่อยแล้ว
<laughs> แม่เท้าติดชูรสสักนิดหวะเออนิดนึงอ่ะโอเคค่ะนิดนึงนะนิดนึงนะอย่ามากนะ
เออสักนิดแหละ อืมนี่เนี่ยเนี่ยอืม
อ่าแต่ต่อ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 โอ้ไม่มากอ่ะ
ไม่มากแล้วอืม ได้
อ่าชูรสนิดนึง
ชูรสนิดนึงแล้วก็น้ำปลาสักนิดนึง
อ่าต่อไปนะคะน้ำปลานิดนึงแม่เท้าหวานน้ำปลานิดนึง
อ่า เออน้ำปลาสักยอดนึง
ค่ะโอเค
อื ม
อืมต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดใช่ไหมคะ
อ่ะ เอาใส่ใบมะกรูดลงไป
อ่าใบมะกรูดปีใส่ให้
เอาใส่
ขั้นตอนสุดท้าย
ใส่มะกรูดลงไปแล้วก็ตั้งสัก
ป๊าป๊า นี่ใบมะกรูดที่สวนนะอ่าใส่ลงไป
อ่า
โอ้วันนี้แม่ปูเป็น
อ่าก็ตั้งตั้งให้
ให้เดือดใช่ไหมคะ
ให้เดือดแล้วก็
แล้วก็สามารถตักกินได้แล้วรอให้เดือดเนอะแม่แม่เท้าลองตักที่ตอนนี้เนื้อผันปื้อแล้ว
กินได้กินได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดก่อนสักนิดก่อน
เออแม่เท้าคนซึ่งแม่แม่เท้าลองตักตักเนื้อตักเนื้อมาเนี่ยตอนตอนนี้ก็จะสุกประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
อ่า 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 ได้ อ่า
อันนี้แม่ปูอันนี้เนื้อมะพร้าวกะลามะพร้าวก็คือพร้าวเม้งนะคะขาวข้าวนี่อันนี้เนื้อไก่แล้วก็น้ำแกงอืมอยากกินแล้วค่ะ
อ่า
โอเค
เรียบร้อยตังเลย
อืม
อันนี้ก็เลย
เนี่ย ตอนนี้แม่ปูตักข้าวมารอเลยนะคะอยากกิน รอ
ถ้าอยากกินก็กินได้แล้ว
อืม
เอากินไปเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตักมาก่อนก็ได้เดี๋ยวตักมาก่อนก็ได้อืมนึกไม่เท่าอย่าอย่าอย่าชิมก็ชนนะละละ
อืม
ตักตักใส่นู่น
เออนี่ตอนนี้สุกแล้วนะกินได้แล้วถึงกะอืม
นี่ค่ะ
เอามากินกันเลยแต่ร้อยเลยของเราอะ
อืม
เออเครื่องก็
ของแม่เท้าร้อยแล้ว
ของไม่เต้าไม่เต้าเครื่องไม่เต้าขายเครื่องเองกันนะคะ ตำเครื่องขายเองกันค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจพริกแกงของแม่เท่านะคะก็สั่งใต้คลิปนี้ได้เลย
เออเชื่อเลยค่ะ อ่า เออเสร็จแล้วค่ะกินกันได้แล้วค่ะ
อ่าดูเลยค่ะ
ใครจะกินก็มากันเลยค่ะกินได้แล้ว
โอเค
เอาไปอันนี้ไม่ต้อง
ค่ะไม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะคะแม่ปูก็ได้แล้วค่ะแกงไก่ใส่กะลามะพร้าวนะคะกินกับข้าวร้อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่ปูจะไปชิมนะคะไม่ชิมอะค่ะไปกินฝีมือแม่เท่าที่รอทุกครั้งกลับใต้จะต้องได้กินนะคะก็คือ
ตั้ง
แกงไก่ใส่พร้าวเม้งนะคะแต่เดี๋ยวก่อนปิดคลิปแป๊บนึงนะแม่ปูขอชิมก่อนอดใจไม่ไหว
ร้อนแบบแค่กิน
ค่ะอืม
เอาก็จะกินดูดิ
ค่ะโอเคแม่เท่าไว้กินไก่สักชิ้นวะเออแต่แม่ปูว่าชอบชอบกินกะลามะพร้าวไงชอบกินพร้าวเม่งไง
เออ
นี่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวลองชิมให้ดู แม่เท่าก็เป็นห่วงแล้วว่าลูกอีโรนวะ
เออเป่าวิทย์อยากแค่กิน
<laughs> ค่ะเปาฮิจ้ะวะ
เป่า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 ร้อนร้อน
ค่ะ นี่นะคะ
เป่าวิทย์อ่ะ ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
อื ม อร่อยเหมือนเดิม สี่สิบกว่าปีก็อร่อยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่แม่ปูบอกนะ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปูด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยคุณยายสุดที่รักนะคะ ขอจุ๊บหนึ่งที
อืม
อ่ะจุ๊บเลย
อืม
อืม bye bye แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมบ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ